อายนโดูมบแฟนอองกับมิบัวอีตานย้อยาเซงอ่ะเยาซานเยาซานเี่ยวต่อมบัวมีมังกันยวนัวควยแต่น้เย่ยมบ้านห้วยหกหลังเป็นเด้วย่างานแต่งงานแต่งหนุยตองจินจาตองจินจาอะว่าปากคาหลังหรือว่าห้วยหกอ่ะตอนจะไม่ต่อยเปียกกัยมังอ่าสวตัวตึงตัวตึง อันน่ะเพิมหนุหน้างานออห้นงานอันนี้คือซุ้มซุ้มถ่ารูปอ่าซุ้มถ่ายรูปเจ้าเจ้าแต่มเอนเจ้าเจาเจ้าสาวโอ้เจียงตุลง่เปนวะเจ้าสาวเจ้าสาวขางนั้นมีเลียน่ราียนี่อ่า อรุณีอรุณีพงศกรกับพงศกรศกรจบสาวกับเจ้าสาวฮันวตีมั่นกันื้อัวอันคัวเอาดีนี่น่นั่ต้องเป็นเจาบ่าวอจบ่าวเจาบ่าวด้เป็นเจาบสาวนแ่องแ่สงสิ้นยังยังแ้ตงสิ้นแต้องสิ้นแองสิ้นแต่อีฮอยบอต้องยกให้ปุณิี่หล่อที่สุดในงาน หล่อได้พ่อได้เนี่ยหล่อได้พ่อตรงนี้โอเคถ้าไหนว่าขออนุญาตพาไปทู่ในห้องเรื่อนก่อนห้องเพื่อนโอเคใช่สามไปมีเกี้ยวอันนั้นมันใช้สี่หรือเปล่าอันนั้นมันใช้สี่นะแค้สี่นี่เชือกเล็ค่สี่จากใช้สามอ่ะนี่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 อ๋อดูนิดเดียวเดี๋ยวดีครับดีครับอันนี้มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ยเดี๋ยวก็ตายนั้งตาลแล้วก็ ซุ้มซุ้มหรือว่าห้องครัวเนาะไม่ใช่ซุ้มยาดองนะไม่ใช่ซุ้มยาดองเป็นห้องครัวซุ้มเดียช้างนะก็มีก็โจโจเฮ่โจโจอโจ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 ของดีของดีอ่้ก็มือปืนาเป๋ยด่ามือปืนก็เสีโอเคไต่่าปโอเคก็ฝางล่าอเคมเสียศิริชัยหยิบไปยยบปร้านลำเหือลาหนักตีลยอ่าดิ้กาาดิก็าดิเปิบ้าว่ะ ้ามิงศิลชาตยาวมีมดต่อยเยอะอคอยล่าลับเยอะศิลชาชนบุรีลาดาบเหนือายหนานตีเข้าไปชมในเพจได้นะครับขอบคุณครับเนฝากฝากด้วยฝากด้วยฝากด้ฝากด้วยโอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูดี่พวเเรเวลากพักผ่อนดิพักผ่อนึเล่าชาบทยาศาต์อ่ะ Ok ok. À, tao em. Tụm tiền đấy, chúng tiền nó khoe trang đâu có, bền tiền, bền tia. Lúc đó bền tiền nó. Nãy này hiểu tiền đáo. Tiền đáo, bang tiền đáo, tụi nó bang ở. Bố tụt. Bang oh. à, <laughs> tiền đáo, rồi <tổ> <laughs> đáo À. Bỏ đi cao, bỏ đi Sắp phát là pha muốn sự gì khoe nó. Không hề nó. Thôi em bữa. Muốn khôi nè, còn đi Không Còn đi cao. Bỏ đi cao, đi kinh đáo rồi, nãy giờ giờ đó. lệ, lô Đưa lên Này, bố bé cháu điên mua ngát rồi hổng chị Đưa qua bà Này, hỏi mày đúng Cho phao đúng không? À, <laughs> không? Chả tìm <laughs> <Đấy, cười> Chả tìm Chả tìm, chả tìm uống Soda, tiêu, Xin hỏi bé nhung Dạ hỏi bé nhung là Mày rồi gì? cả này bố nhé Tìa đá nó dường nhỉ Nó dầu giống cánh toàn Được không? Tìa đá là kính đá chị ạ Này, bố nhé แม่เจ um, yeah. ้าบ่าวพ่อเจ้าบ่าวเจ้าอน้เป้าอบ้านแม่เจ้าแม่เจ้าบ่าวแม่เจ้าบ่าวออกแม่เจ้าบ่าวนี่นี่ยเนี่ยลงครัวลงครัวหมือนกันลงค่ัวใส่น้ำม้วโจนน้ำเมนูยังนะสวัสดีครับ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 สดีครับสวัสดีครับัสดีคบสวีครับสวัสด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 ีครับัดีวัสดีครบสวัสดีครบสวัสดีครบสวัสดีครับวัสดีครับสวัสีครับสวัสดีครับสวัสีครับครับ บอนมแลดยบ่อ h e a ซีดซเนี่ยต่ายสวัสดีครับขนาดบ่ต่อเจ้เปียนตาหมังน้าเปียน้าครัวครัวใส่นมันแต่น้ำนาเป็นเบียวอ่ะเบียวนั้นดูว่ฟอ์ราุดนัแนูังเป็นังจังเลยจี้อ่ะอาจชสีปีนหร่าปลีน้นนานายด้วยก็จะดูว่าแจนเมียนแจนหวก็เห็แอปเนาะแอปขงอ๋อเมียนหวาก็เห็นเาเนาะให้นะกองเนาะออเปวออกเปวอเปนบ่ตมินี่ไฟจัง จ้างออกจ้างออกอ๋อโอเคจะหลุดนะนี่คับดีอ่าให้ออลหลับให้เกจจะเกจเกย์ด้วยหลับเรียวอ่ออ่าเรียวพอปรุงเสร็จเรียวแต่ไม่จ้างจ้างเรียวแต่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 หอมอย่างกันในเยี่ยมอ่ะอ่าเดี๋ยวมาจากตอมิ่งจ้างแต่น่าจะมีจ้างอ่อโอเคโอ้โทษเตยโทษเยโทษเยอีสานะลูกเขาจ้างเบนจ้างนะให้ตั้งหรือว่าจีนจิซาว่าอ่อเรอจีนจิซาว่าออนะออสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกทุกคนอ่อ

Nominu họ ở soap. suy soap, hết chết menu chết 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 sộp. sụp, chết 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 hết chết chết hết chết chết che chết chết sụp, chết che chết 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 nó mới cắt, chết chết nó mới cắt chết ไนไหนเวอรไอโนม่นี่จางจัยังนะเว้ยบ่ค่อยหมาตัวเนียพรบ่เอาแต็งตูสูงไ้แตงต่ำสูงไอต่ำสาต่ำเยอะโอ้นี่นี่จางตัวนั้นนะมานี่โอ้ตัวนั้นหนุ่ยเงี้ยหลับวะจางจางเงี้ยเงี้ยเราออกแสดงเงี้เสืออ่าหน่ะเธเบิรยิมนะทองไอตองเบอท้องงตนียหรือว่าดูดับเยท้องเพี้ยบตาน่ยยิมเราแตะ

อีหอยเก่งเด้วยว่าเราก็เมียนช้ำเจี๋ยเราก็ส่นรวมบในี้อิ่วเมียนออกน้ำต่อให้อีหอยอ่ะรวมอ่ะให้ต้งใบต่อยนี้ยมีหมดมียหมดต่อเปียนกันเยอะด้วยเปล่ารัวเบนเดราก็เบนให้ยุ่งนะต้องมาหมักอะไรัวเบนให้ยุ่งนรามาออกต้องหมักอ่ะหมักกันหมักกันหมักกันอีสานแอปเปิลด้วยว่านักข่าวโอช่องด้วยว่าไออะไรนะอมรินทีวีรู้ได้รทำข่าวอ่ะทำไม่ไม่ทำทำ ทำแบบเป็นสารคดีใช่ไหมรายการรายการรายการนี่อมินใช่ไหมอัมมรลินทีวีไม่ใช่อมมลินของเราอรออมาลินใช่ัมาลเราอัมาลาเราอมินอมาินมมาลินเราเป็นช่องออโอ๊ยอไโอ้ยปวกนั้นนะน่ช้าอออออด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 ออเกียวออฟ้าออฟ้าอ่าออกฟ้า ประตูจีว่าบอกเหมือนพวกนี้มุ้ปูมันจะเป็นไอ้อรั้วแบบว่าเจอแล้หางซ้ำช้ำอยู่ตก็ไม่รั้วแยกสดโอ้นี่แน่นนูว่าเสร็เตะแน่เตรียมเสร็จน้ำเตะแนะคือว่าพวเมียกองออกฟ้าเนี่ยออกฟ้าแต่ว่าน่าจะเป็นออเดอร์อะไรอย่างเงี้ยประมาณวอาเป็นออเดอร์ออกมาไอมฟ้วไสีดูว่าดูว่าทอดอบ้งออบ้งแล้วแสงบ้งแล้วแสงบ้งจินตตอรแล้วแสงบ้มจิน ตั้งบัวหมังหรวยไ่เสเบียงอ๋อหรือว่าเครื่องดื่มอะไรบัวหมังกาโอแต่ต่อซิบล้อท่าเจี๊บจ๋าตาโอโอ้น่ากิมซีห่วยนนี่มวยนี่มาอันนี้คังหรวยเหมียนเตอะหลายตัวนะเป็นร้านขายส่งน้ำใจโอ้วน้ำใจร้านขายส่งผมตัวนั้นตัวแต่จิบแค่จิบแค่เมียนจิบแค่เมียนอ่าจิบแค่เมียนโอเค Okay. thế nào, mình đã đàn phái, mình à, đã đàn phái, à nhớ.